น่าทานมากครับ ร้านนี้ผมบอกเลยว่าอร่อยเด็ดมาก ถ้านึกถึงขาหมูต้องร้านนี้เลยนะขาหมูศรีภิญโญครับ
จะล้วนนะ ไปเลยจ้า เนื้อล้วนนะนี่
นี่ครับลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ
มีไข่นะจ๊ะ ไปร้อยนึงจ้ะคนละครึ่งก็50 บาท
<laughs>
นี่กันนะครับนี่ครับ
นี่ครับแบบใส่กล่องก็มีนะครับนี่
ครับ มีไข่ด้วย50 บาทครับ
โอ้ให้แบบจุกๆเลยนะดูครับ